ก็นะทุกคนคงจะรู้จัก เกม Five Nights at Freddy's ใช่ไหมฮะซึ่งทุกคนคนที่เล่น Five Nights at Freddy's แรกๆน่ะคงต้องรู้จัก mod Hex นะฮะ mod นี้ เป็น mod ในตำนานนะที่ ไม่ตำนานหรอกแต่ตอนนี้มีคนโหลดตั้ง1 ล้านคนนะฮะซึ่งเยอะมาก ไม่ได้อัปเดตมานานมากเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เขาอัปเดตแล้ว เพลงมันยาวมากเลยนะฮะ เกือบชั่วโมงอ่ะ เกือบ1 ชั่วโมงนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ทุกคนได้เห็น ทุกคนอาจจะได้เห็นผมเล่นไอ้ mod นี้แน่นอนนะฮะ นี่ เห็นไหม11 เดือนที่แล้ว เห็นไหมฮะเป็น mod ที่เก่ามากนะ เกือบปีหนึ่งแล้ว ที่ เขาไม่ได้อัปเดตแต่เขาอัปเดตเมื่อวานคิดว่าเขาได้อัปเดตเมื่อวานไม่ก็วันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ คือเขาอัปเดตตอนเนี้ยคือผมไม่คิดนะว่าเขาจะอัปเดตเลือกถ่าย YouTube อยู่ดีเจอเนี่ย ตอนนี้ผมก็โหลดอยู่นะคือไฟล์มันใหญ่มากผมต้องรอนานมาก มันก็ไม่เชิงว่านานหรอกนะ เนี่ยฮะ ผมโหลดไว้2 อันทำไมเนี่ย โหลดอันเดียว คืออันนี้ผมโหลดนะฮะผมโหลดไปก่อนแล้วนะ คือผมก็มันต้อง600 เมกะไบต์นะฮะซึ่งเป็นขนาดไฟล์ที่ใหญ่มาก นะฮะ คือผมจะเล่นมันนี้ให้ดูนะฮะแต่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะเพราะวันนี้เวลาผมไม่มีเวลาอ่านนะฮะก็ แค่นี้แหละฮะก็มาพูด นิดๆหน่อยๆค่ะนะฮะ